สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครอง น้องๆ เด็กๆ เยาวชนของตำบลวัดประดู่หรือตำบลใกล้เคียงครับ ผมวรพรคงหนุนหรือลุงเล็ก ขอเชิญชวนผู้ปกครองนำพาบุตรหลาน มาเที่ยวงานวันเด็กที่เทศบาลตำบลวัดประดู่ปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปี มีการแสดงบนเวที มีของรางวัลมากมาย แล้วการสนับสนุนจากห้างร้านต่างๆ มีซุ้มอาหารหลายสิบซุ้ม ก็ขอเชิญชวนผู้ปกครองพาลูกๆหลานๆ มาเที่ยวงานวันเด็กของเทศบาลตำบลวัดประดู่รับรองว่ามีของขวัญของแจกมากมาย เพียบเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทธุรกิจเอกชน ห้างร้านต่างๆ สนับสนุนของขวัญของรางวัล และก็ทุนการศึกษา มีการแสดงของโรงเรียนในพื้นที่ตำบลวัดประดู่ปีนี้ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้อย่างกว้างขวาง กางเต็นท์เต็มทั่วบริเวณเชิญชวนนะครับ ผู้ปกครอง น้องๆนักเรียนมาที่เทศบาลตำบลวัดประดู่ก่อนนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ขอบคุณครับ